สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
พิมรี่พายเคลื่อนไหวทันที หลังทีมหมอนทองวิทยาพ่าย วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บรรยากาศสุดเดือดที่สนามศุภชลาศัย สนามกีฬาแห่งชาติ เมื่อศึกฟุตบอล เจ็ด คน แชมป์กีฬา เซเว่น เอช ดี แชมเปี้ยนคัพ สองพันยี่สิบห้า เดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศ ซึ่งปีนี้เป็นการพบกันระหว่างโรงเรียนหมอนทองวิทยา ทีมจอมล้มยักษ์จากอำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรา กับโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาท รองแชมป์เมื่อปี สองพันยี่สิบสาม โดยทีมหมอนทองวิทยาภายใต้การคุมทีมของอาจารย์สกลเกลี้ยงประเสริฐ หรือโค้ชรถขนฝัน ครูพละชื่อดังที่เคยพาโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีคว้าแชมป์สามสมัย เดินหน้าสู้สุดใจ แม้ถูกมองว่าเป็นทีมรองบ่อน แต่สามารถสู้ได้อย่างสูสี ก่อนจบเกมด้วยผลแพ้อบจ.ชัยนาท หนึ่งต่อสอง อย่างไรก็ตาม แม้หมอนทองวิทยาจะพ่ายในสนาม แต่ชนะใจคนทั้งประเทศอีกครั้ง เมื่อพิมรี่พาย ยูทูบเบอร์และนักธุรกิจชื่อดัง โพสต์คลิปผ่าน เฟซบุ๊ก ชื่อพิมรี่พาย ขีดพิมรี่พาย ระหว่างรับชมการแข่งขัน พร้อมกล่าวว่า ชัยนาทดีใจด้วย แต่หมอนทองไม่เป็นไร แพ้ไม่เป็นไร คนไทยมาร่วมสร้างสนามบอลให้เด็กหมอนทองกัน เดี๋ยวพี่จัดการสนามบอลให้ใหม่ แล้วก็เซอร์ไพรส์ เจ้าตัวยังเผยอีกว่า มีเลขที่บัญชีอาจารย์สกลของอาจารย์เลยนะ จะให้เดือนละหมื่น ให้อาจารย์ไปบริหาร ให้เด็กและดูแลตัวเอง ขอบคุณมากๆตลอดชีวิตเลย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ